สวัสดีค่ะ หนูเทพเองนะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Project Smash กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครใหม่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครมาใหม่เลยนะ เป็นสาวน้อยนักสู้นะคะ
ก็นั่นแหละวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Project Smash นะครับใช่ฮะ Project Smash เกมที่ผมไม่ได้ทำโคตรนานเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยากกลับมาทำแล้วนะเพราะตัวละครใหม่มันโกงดีนะครับผมเห็นในรีวิวผมรู้ว่าโอ้โห ตัวยี่นี่โกงแน่นอนนี่ <laughs> คือตัวแบบน่าจะเป็นตัวละครที่ปิดคิวโหดที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะครับผมเออคือ combo มันอะ one shot combo ได้แน่นอนอะถ้าเกิดไปเล่นตรงขอบขอบ map อะยังไงก็ตายนะฮะถ้าโดน combo ตัวนี้เข้าไปอะตายแน่นอนนะครับไม่ว่าเปอร์เซ็นต์ของคุณเนี่ยจะเยอะหรือน้อยก็ตามนะฮะมึงตายแน่นอนนี่ยกเว้นมึงจะมีเคาน์เตอร์อะก็นั่นแหละมันจะโกงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเอามาไอตัวละครสาวน้อยเวทมนต์หรือไอสาวน้อยนักสู้เนี่ยดูจาก skill ของเขาตัวนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากโจโจ้นะครับคือ skill ส่วนใหญ่อะมันเหมือนกับตัวละครโจโจ้เลยนะครับไอพวกที่มันเกี่ยวกับเวลาอย่าง Shadow Dio หรือว่า Dio หรือโจทาโร่อะมันเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าไอดาบใหญ่นี่เกี่ยวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะงั้นช่างมันเดี๋ยวเรามาดู เอ็ม วัน ของไอสาวน้อยนักสู้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอ่า เอ็ม วัน นะ หนึ่ง สอง สาม สี่สี่ hit knockback นะครับ เอ็ม วัน ของเขา damage สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับรูปแบบ เอ็ม วัน เนี่ยจะเป็นการใช้ stand ออกมาต่อยนะฮะเออเป็น stand นะผมบอกแล้วตัวนี้มันได้แรงบันดาลใจมาจากโจโจ้นะครับ นี่ stand ออกมาต่อยเนาะ ส่วน เอ็ม วัน รูปแบบอื่นแล้วก็แอนิเมชันต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกับตัวละครทั่วไปเลยนะครับต่อมาจะเป็น skill นะฮะ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งกดแล้วมันก็จะเป็นการแปะเวลาเอาไว้นะครับผมซึ่งในขณะที่เราแปะอยู่เนี่ยเราสามารถเดินไปไหนก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรากดหนึ่งอีกรอบนึงเนี่ย มันจะทำการ warp กลับมาตรงที่เราแปะเวลาเอาไว้นะฮะท่านี้โกงนะเออมันเป็นท่าที่เอาไว้ save ชีวิตได้เลยนะครับแต่ว่าไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะฮะข้อเสียอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแปะเอาไว้แล้วไม่ยอมใช้สักทีเนี่ย skill มันก็จะหายไปนะครับ เนี่ยหายไปแล้วนะครับผมพอมันหายปุ๊บ skill ก็จะติด cooldown ด้วยนะฮะส่วนข้อเสียอย่างที่สองของ skill หนึ่งนะครับไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันมีระยะจำกัดนะครับผมคือระยะไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตามโซ่ของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราเดินออกไปไกลเกินเนี่ยโซ่ของเรามันจะหายไปนะครับดูนะ ปึ๊บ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  เนี่ยเห็นปะพอโซ่หายไปปุ๊บเราจะไม่สามารถ warp ได้แล้วนะครับถ้าเกิดกดหนึ่งอีกรอบเนี่ยมันจะเป็นการแปะนาฬิกาใหม่นะฮะอ่ะต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยใช้ได้สองแบบนะฮะแบบแรกเนี่ยจะเป็นการกดสอง หนึ่งครั้งนะครับเนี่ยกดสอง หนึ่งครั้งนะ การกดสอง หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการใช้ stand ออกมาต่อยคู่ต่อสู้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันต่อยโดนเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติด stun นะฮะแล้วก็จะทำ damage อีก ห้าจุดสี่ damage นะครับ skill สองแบบแรกเนี่ยบล็อกได้นะครับแล้วก็เป็นท่าที่ต่อ combo ได้ด้วยนะครับ เนี่ยต่อ combo ได้นะครับต่อมาจะเป็น skill สองแบบที่สองนะครับวิธีการใช้งาน skill สองแบบที่สองก็ให้เรากดสอง สองครั้งนะครับกดสอง สองครั้งนะ นี่การกดสอง สองครั้งเนี่ยมันจะเป็นการใช้ stand มาต่อยคู่ต่อสู้นะครับซึ่งจะต่อยแค่หมัดเดียวนะพอต่อยเสร็จเนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback นะครับเดี๋ยวดูนะเอาใหม่ ปุ๊บแบบนี้นะครับจากนั้นก็จะติด knockback ออกไปนะครับถ้าสองแบบที่สองเนี่ย damage สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะแล้วก็เป็น skill ที่บล็อกไม่ได้ด้วยนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยใช้ได้สองแบบนะแบบแรกเนี่ยจะเป็นการกดสามอยู่กับพื้นนะครับเนี่ยกดสามอยู่กับพื้นนะ การกดสามอยู่กับพื้นเนี่ยมันจะเป็นการใช้ดาบออกมาฟันคู่ต่อสู้นะครับซึ่งจะฟัน knockback นะถ้าสามแบบแรกเนี่ย damage สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็น skill ที่บล็อกไม่ได้นะครับผมต่อมาจะเป็น skill สามแบบที่สองนะครับวิธีการใช้งาน skill สามแบบที่สองเนี่ยก็ให้เรากดกระโดดแล้วก็กด skill สามนะครับเนี่ยกดกระโดดกดสามนะครับ การกดกระโดดแล้วกดสามเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลอยลงมาข้างล่างนะครับผมท่านี้มันเป็นท่าเอาไว้ขึ้นข้างบนนะครับเออเวลาเราตกเราก็สามารถใช้ skill สามแบบกระโดดขึ้นมาได้นะฮะแต่ว่า skill สามแบบที่สองเนี่ยมันไม่มี damage นะครับเป็นเป็นท่าที่ไม่ทำ damage นะต่อมาจะเป็น skill สี่นะครับ skill สี่เนี่ยมันจะเป็นการใช้ดาบฟันคู่ต่อสู้นะครับซึ่งพอฟันเสร็จเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติด stun อีกรอบหนึ่งด้วยนะฮะเราสามารถต่อยต่อ combo ได้นะครับ เนี่ยฟันเสร็จปุ๊บต่อยต่อ combo ได้เลยนะครับท่านี้เป็นท่าเอาไว้ combo นะ damage ก็แรงนะครับ damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะท่าสี่แรงมากไอ้เชี่ยแต่ว่ามันบล็อกได้นะครับไอ้ skill สี่อะอ่ะ skill ทั้งหมดของสาวน้อยเวทมนต์ก็มีประมาณนี้นะคะต่อไปเราจะไปเล่น rank กันนะหลังจากที่ไม่ได้เล่น rank เกมนี้มานานผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเล่นไหวหรือเปล่านะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกไอ้เชี่ยไม่ต้องสนป่ะกด rank เลยไอ้น้อง
ฮัลโหลมาค่ะแมตช์แรก ฮัลโหลก่อนไม่จะเริ่มเกมโคตรนานเลยเฮีย
ว่าผมต้องเลิกทำเสียงยี่นี่จริงๆว่ะ ไอ้เอ้ยสาวน้อยนักสู้ของกูไอ้สัส จริงๆตัวละครนี่มันนั่นแหละดูยังไงก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโจโจ้ชัดๆเลยนะครับแค่ไม่รู้ว่าดาบมันมาจากไหนนะฮะอะไรเคียนี่อะไรเนี่ย ฮัลโหล
เราเป็นผู้ชายนะเพื่อนก็โจเราเป็นผู้ชายนะอ่าขอฉันเริ่มเกมไอ้เหี้ยนานชิบหายเลยสัตว์
ผมบอกเลยนะตัวนี้โคตรโกงไอ้เหี้ยไม่ถึงนะสัตว์ผมว่าต้องเลิกทำเสียงเสียงเสียงเขาเรียกเสียงแหลมเออนี่นี่นี่อ่ะเรียบร้อยอืมถึงจะไม่ได้เล่นนานแต่พี่ยังคอเอ็มวันเป็นนะน้อง อืมต่อยรัวๆ เอาไปแค่นี้ก่อนครับว่ากู combo advance ไม่เป็น กู combo เป็นแค่ขั้นพื้นฐานมาเล่นตรงมุมหรือเพื่อน ไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดึงไปเองไอ้เชี่ย อืมอืม ไม่ตายนะ ไม่ตายก็ไม่ต้องแคร์สัตว์อย่างน้อยกูก็ได้ combo เหรอวะ
คือตัวละครเราอะถ้าเกิดว่าเล่นตรงมุมได้อะมันจะโกงมากเลยนะคะ เนี่ยดูนะเขาตายแล้ว
อืม ฟันดีครับน้อง
เอาใหม่ตะกี้บางคนอาจจะมองว่าเลือดมันไอเปอร์เซ็นต์มันเยอะแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เฮ้ยโอ้โห อาจารย์เอ๋ตัวเองฝันดีครับน้อง อืม
ตายไอ้ควาย กูบอกแล้วไอ้ตัวมันโคตรโกงเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวโกงชิบหายเลยสัตว์ถ้าเกิดได้เล่นตุงบูมมายังไงมึงก็ตาย
This shark is called a hammerhead because his head looks like a hammer. Yes, the shark is a what the
โอเคมาเดี๋ยวผมกลับมาเป็นผู้ชายแท้ก่อนนะฮะคือถ้าเผื่อว่าทำเสียงแบบแหลมๆอย่างนี้ไปเรื่อยเดี๋ยวคนดูรำคาญนะคะ ไม่ใช่ดิเดี๋ยวคนดูตกหลุมรักกูด้วยเฮียต้องระวังตัวไว้นะครับผมอืมกูตายเฮียเวอร์จิลด้วยอ่าเอายังยังอ้ากูยังยังอ้ากูตายโอ้ยเฮียลาก่อนครับพี่น้อง กูไม่ตายหรอก แต่กูจะโคตรเอ้ยอืมกูจะโคตรทรมานไงตัวหานี่ combo โคตรนานเลยเพื่อนอ่าจบยังจบแล้วอืมแค่นี้อะน้อง มึงดู combo กูไอ้เหี้ย เชี่ยกูให้สิบวิพอ combo โอ้โหโอ้โหขอโทษเพื่อนโอ้โอ้โอ้ ไปหนูไปเถอะพี่ พี่ค่ะ โอ้ยอ่ะ อืมบอกได้เออสวนได้มาดิไอ้เหี้ยเขาไม่ตายอ่ะ ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็ได้ฟรี combo อืมบล็อกทันอีกเออกูโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยออกไงวะน่ะ
Five minutes later.
โอ้ โอ้ โอ้เออเออ อืม เออ เออสนุกมากเพื่อน เออมึงฆ่ากูไอ้ควายมึงจะเอาโอ้ยหนอ มึงโอ้มึงโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้กูตายฆ่ากูให้ตายเออขอบคุณมากไอ้เหี้ยใครบอกว่าตัวมันโดน nerf วะเฮ้ย ไอ้เชี่ย combo โคตรยืดเลยสัส แม่ง combo ปีนึงอะกว่าจะ combo เสร็จอะอือหือคนนี้เขา dash เป็นอะ อือหือไอ้เหี้ยกูซีดละกูซีดละ โอ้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 ยังอย่าอย่าน้อง อย่าทำอืมทำไมกูถึง dash ไม่ได้โอ้ซีดเลยกูอันนี้กูซีดจริงอะเนี่ยโอ้ยังวะเออกูกลับมาซีดละโอ้ยังวะ อืมเรียบร้อยมึงตายเฮ้ยมึงตายเหี้ยอืมอืมอืมถึงเถอะถึงเถอะโอ้โหไม่ถึง อืมโอ้โหไม่ตายเลยเชี่ยเอ้าแล้วทำอะไรอะเพื่อนเอ้าเอ้า what the hell man what the fuck โอเคมาค่ะแมตช์ที่สามแล้วนะเอาด่านตรงกลางนี่แหละด่านนี้ดีสุดแล้วมาค่ะแมตช์ที่สามอืม เจอกับตัว ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันไว้เชี่ยตัวอะไรวะน่ะโอเคซูโม่ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ลอยมาคือเชี่ยเลยเพื่อนเอาไวฟาสการ์ดผมจำ skill ตัวมันไม่ได้แล้วอ่ะ นี่ไงจำไม่ได้หรอ เอาทำอะไรเพื่อน ตายฝันดีครับน้องพูดเล่นไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกนะตัวเอง
อืมสวยมาก ฮ่าอย่างแรงไอ้ควาย
กูคิดหน่อยเหี้ย โอ้ต้องหยุดพูดต้องหยุดพูดจริงเอาตายแล้วเดี๋ยวเพื่อนตายแล้วเดี๋ยวเพื่อนฮ่าที่โคตรตกไม่โดนหมายถึงกระซ้ำไปว่ากูตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตลกมันตลกไอ้ควายมันตลกไอ้ควายมันตลกไอ้เหี้ยโอ้ยควายไอ้เหี้ยเอ้ยทิกโหดพากูดับเลย ซีดเลยกูเรียบร้อย อืมจีจีครับ <laughs> จีจีครับน้อง <laughs> อ้าว
Something's coming. Something's coming out of here. Look, there's a bird, dude. It knows what's good. I'm telling you, I just heard it inside.
อ่ามาฮะแมตช์ที่สี่มั้งตะกี้ตอนที่สามชนะเร็วเกิน ผมบอกว่าตัวนี้มันโกงนะมันโกงมากผมว่ามันน่าจะโกงสุดในเกมนะตอนนี้ไอตัวโอ้โหเดวิดว่ะ ไอเออตัวสาวน้อยนักสู้เนี่ยอืมผมลืมท่ามันมันมีท่าเปิดด้วยอ๋อนั่นไปทู what the hell what the hell man กดพลาดอ่ะอ๋อ ใช่อะยังได้วะน้อง อย่างนี้ก็ฝันดีดิน้องไอ้เหี้ย กูบอกแล้วตัวแม่งอย่างโกงเลยนี่เชื่อเอ้ยคือถ้ามาเล่นตรงแบบตรงขอบขอบได้ยังไงมันก็การันตี one shot combo อะ ตัวมันโหดมากเลยนะครับอืม แล้วก็คือถ้าคุณ combo แบบขั้นสูงเป็นอ่ะตัวเชี่ยนี่มันก็ combo แรงมากเลยนะมันประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโอ้โหเฮียเคาน์เตอร์ ลืมไปว่าเกมนี้มันมีเคาน์เตอร์อยู่นะครับแล้วก็ตัวนั้นมันมีเคาน์เตอร์ด้วยแหละผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะจำท่าตัวละครเก่าๆไม่ได้แล้วต้องระวังนะคนนี้เขาเออเขา skill เปิดนะครับคนนี้ ผมต้องต่อยให้โดนอะคือผมยังชิน เอ็ม วัน เกมนี้อยู่นะครับก็พอ เอ็ม วัน ได้นะเกมมัน เฮ้ยจะปั๊บอืมเรียบร้อยไม่ตาย เชื่ออย่าให้กู combo advance เหมือนนะมึง เฮียแล้วกู combo advance เหมือนนะมึงตูดบานไปนานแล้วเพื่อนไอ้เฮียโคตรท้อเลยว่ะทำไมเคาน์เตอร์ เอ บี เอส เป็นอย่างนี้บ้างวะ อือหือส่วนยากว่ะไม่ชินอ๋อเรียบร้อย เรียบร้อยน้องฝันดีดิอย่างนี้โอ้โหสุดๆสุดๆ โอเคมาฮะแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับผมโอ้โหผมเล่นมากี่แมตช์แล้วเนี่ยหกแมตช์เลยเหรอวะโอ้โหหกแมตช์กับเกม Project Smash ว่ะเออเนาะเกมมันจบเร็วนี่หว่าตัวชิ้นนี่มันโกงนะฮะโอ้โห ร้อยยี่สิบ ping ชิบหายแล้ว ไข่เนี่ยโอ้ช่างเถอะไม่เป็นไรหรอกตัวผมโกงนะครับอย่าแบนก็พอไอ้น้องมาเขาไม่แบนนะฮะแต่คนนี้เขาอาจจะไม่ ping ก็ได้นะเออคนญี่ปุ่นเล่นเกมนี้เยอะนะครับคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีอะ เจอทีนี่ซีดเลยเชี่ย ping เขามันน้อยอะแล้ว ping เรามันเยอะอะ อืมนึกว่าจะต่อยไม่โดนแล้วไงเออ skill เปิดสุดโกงไอ้เหี้ย อืมไม่ตาย ได้แค่ combo ตัดตอด อืมไม่เป็นไรแค่นี้พอละ ซ้ำได้ป่าวะ โอ้โหเหี้ยตกใจว่าอ๋อแล้ว warp ทำเหี้ยอะไรดีเทปดีนะเขาไปสวน เฮ้ยโอ้โหพุ่งมาบล็อกสองคนสุดยอดอะไรวะตะกี้เฮ้ยไม่มีใครต่อยอะไรทั้งนั้นน่ะ อืมเขาต่อยกูโดนได้ไงเนี่ย เฮ้ยโอ้โห combo ได้ด้วย เชื่อเพิ่งรู้ไม่เคยเจอตัวนี้เลยผมจำได้แค่ว่ามันมีเคาน์เตอร์นะครับ มันยังไม่ได้ซื้อตัวนี้มาลองเลยด้วยซ้ำอ่ะตัวแม่งไม่เท่เชี่ย อือ ฉูได้ไม่ติดอีกโอ้โหระยะ เอ็ม วัน นี่ เอ บี เอ ป่ะเนี่ยเฮ้ยกูกำลังเล่น เอ บี เอ อยู่ใช่ไหม ไอ้เหี้ย เอ บี เอ ก็จริงแต่กูโอ้กูผมได้แบบ เอ บี เอ ไม่ได้เกมนี้มันบล็อกเราแดนไม่ได้โคตรน่ารำคาญเลยเชี่ย ตายไปเนี่ย ผมไม่น่าตายขึ้นได้อยู่นะครับฮึบอ่าขึ้นได้เขาไม่ไปซ้ำว่ะเล่นแบบกูเลยเว้ย อ๋อ ว้าวเคาน์เตอร์ไม่มีเอ็นแลกโอ้โห นี่อะไรนี่ เอ บี เอ ป่ะเนี่ย ทำอะไรตรงขอบขอบอ่ะเพื่อนตาย โอ้โอ้ยัง มึงให้กูต่อยโดนนะไอ้เหี้ย มึงให้กูต่อยโดนนะไอ้เหี้ย กูขอให้หมัดเดียวนั้นน่ะ กูขอให้หมัดเดียวเท่านั้นไอ้เหี้ยตอนนี้ โอ้โหมันไม่มีแหลกห้าวเรียบร้อย
あの俺、君をどこかで。
私も。君の名前は。
เฮ้ย กูเห็นแล้วเว้ยข้อเสียตัวละครตัวนี้น่ะ มันก็คือ มึงต้องซ้ำให้โดนนี่เองโอ้โหเชี่ยผมเหี่ยวแล้วว่ะ เซิร์ฟมัน ping อ่ะเล่นไม่สนุกเลย อืมแต่ถ้าเชี่ยที่ก็โกงชิบหายเลยน้องรอบนี้ตายจริงแล้ว อืมโหสู้ยากชิบหายเลยว่ะคนนี้เขาไม่น่าจะ ping เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาต่อยผมโคตรไกลเลยอ่ะเนี่ยเห็นปะเห็นปะมันโดนกูได้ยังไงเฮ้ยมึงต่อยกูแบบโอ้โห เอ็ม วัน ระดับ เอ บี เอ เลยอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเหี่ยวเลยว่ะ อ๋อเรียบร้อยไม่ตายอ่ะอยู่ไกลเกินเขาไม่เล่นนอก map แล้วนะครับ เขามาเล่นตรงกลางแล้วอ่ะ อืมต่อยไม่ได้เออ เออ เออกูตายจีๆครับน้องยังวะเออกูตายละ โอ้โห โอ้ ยังไม่ตายกูไม่ยอมไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูกลับมาแล้วไอ้น้องไม่ซ้ำระวังแพ้นะเฮ้ย มึงพลาดโดนกูทีเดียวคือมึงซีดเลยนะนี่ไงโอ้โหไอ้เหี้ยผิดอีกโหตะกี้ถ้าเปิดได้ผมปิดเขาไม่ได้แล้วนะ แต่ประเด็นคือกูเปิดไม่ได้แล้วทำอะไรแล้วมันไม่มีเอ็นแลกเลยไงกูขอลองเกมโอ้ยเคาน์เตอร์ไม่มีเอ็นแลกไอ้เหี้ยกูยังเหี่ยวเลยว่ะ จะต้องสวนมันยังไงวะเนี่ยอืมไม่ต้องบ่นละตั้งใจเล่นดีกว่า หืม เรียบร้อย ตายกูเหอะ ตายกูเหอะเพื่อน ตายกูเหอะเพื่อนกูขอร้อง อืม เออ เออตายกูเหอะกูขอร้อง
ตายตายเปล่าตายตายเถอะตายตายเถอะตายเถอะตายยังตายแล้วเพื่อนไม่ต้องพยายาม
เออตายขอบคุณมากครับ จี จี ฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสาวน้อยนักสู้นะฮะตัวนี้โกงมากใครที่มีตังค์เหลือๆก็ซื้อๆไปเถอะตัวเป็นอย่างโกงเลยเฮียก็นั่นแหละเดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บาย